สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
กุดกุระนิรยะ แดนนี้เป็นแดนนรกขี้เถ้าร้อนมาก ที่ลุกเป็นไฟและเดือดพล่านอยู่ตลอดเวลา หลังจากใช้กรรมในมหานรกแล้ว แต่หากสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นยังชดใช้กรรมไม่หมด ต้องใช้กรรมที่เหลืออยู่ต่อที่แดนกุดกุระนรกนี้ จะต้องถูกเบียดเบียนในนรกขี้เถ้าร้อนนี้ แดนนรกแห่งนี้ตั้งอยู่ติดต่อกับคูถะนรก สัตว์นรกจะถูกบังคับให้เดินไปในบ่อขี้เถ้าที่ร้อนแรงนี้ เมื่อเดินไปในบ่อขี้เถ้า ร่างกายจะถูกเผาไหม้และแหลกสลาย แล้วก็จะกลับมามีสภาพเดิมอีกครั้ง เพื่อรับการลงโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนอยู่ จนกว่าผลบาปกรรมจะบรรเทา กุดกุระนรกนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้คนเราละเว้นจากการทำบาปที่เกี่ยวข้องกับการทำลายชีวิตผู้อื่นโดยเจตนา หรือการกระทำที่เป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ขอความสุขสวัสดีจงมีกับท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้กับคืนเล่าผีครับพบกับผมแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลครับและ แขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนะครับวันนี้นะครับมาเล่าเธอจะมาเล่าเรื่องแรงครู ใช่ป่ะฮะ
ของมีครูค่ะ
อ๋อของมีครูนะครับเอาละครับมาพบกับเธอกันเลยครับคุณธัญวลัยนะครับ สวัสดีครับขอเรียกสั้นๆว่าน้องอ้อม
สวัสดีค่ะ
นะฮะ อย่าถือสานะครับคนแก่ <laughs> จำไม่ค่อยความจำไม่ค่อยดี
<laughs> เป็นเรื่อง พูดถึงเรื่องพอบอกว่าเรื่องความจำใช่ไหมคะหนูขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อตอนหนูอายุสัก18ละกันอยากเป็นวัยรุ่นอยาก
อ่า
<laughs> ย้อนไปช่วงตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ทีนี้มันก็จะมีอยู่หนึ่งเรื่องราวที่หนูยังจำจนได้จนถึงทุกวันนี้เลยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ชุดไทยนี่แหละก็คือหนูเนี่ย ได้งานประกวดงานนพมาศก็คือมันเป็นงานของโรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็งานนพมาศเอ๊ะเราก็คิดว่าเราอ่ะจะใส่ชุดไทยอะไรดีนะเพราะว่ามันต้องประกวดใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือของโรงเรียนเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายทีนี้หนูก็หาชุดไม่ได้ ก็มีพี่อีกแหละพี่ที่รู้จักอ่ะเขาเป็นรุ่นพี่ของรุ่นพี่อีกทีหนึ่งโตแล้วแต่เขาก็เปิดร้านเช่าชุดอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ต้องไปเช่าหรอกเปลืองตังค์เปล่าๆเพราะว่าเราก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะยังเด็กๆอยู่
อืม ครับ
เอาชุดที่พี่แล้วกัน
ครับ
พี่มีเพราะว่าพี่เปิดร้านเช่าอ่ะก็แนะนำมาหนูก็บอกเฮ้ยดีเลย หนูจะได้ไม่เปลืองตังค์ <laughs> ไม่เสียตังค์เราไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็กๆหนูก็ไม่ได้อยากคิดอะไรมากอ่ะโอเคก็ได้ชุดมาแต่ชุดเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับชุด นางนพมาศที่เขาประกวดกันก็คือหนูไม่แน่ใจว่ามันเหมือนเป็นชุดของเขมรอะที่หนูจำชื่อแบบชุดเต็มๆไม่ได้แต่ว่ามันเป็นชุดไทยที่มันมีหัวเหมือนทรงเขมรนะคะที่ต้องใส่พาดแบบเนี้ยหนูจำชื่อได้ไม่เต็มเดี๋ยวไม่กล้าพูดเดี๋ยวกลัวผิด
ฮะ
ประมาณนี้ก็คือหนูเช่า ก็คือจะว่าเช่าก็ไม่ได้เพราะว่าพี่เขาให้มา
อืม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากองค์ลงค่ะนางประทับเลยก็ใส่ชุดไปก็ขึ้นประกวดวันนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็เราก็ประกวดของเราปกติทั่วไปอ่ะเพราะว่าชุดมันก็สวยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่ได้หวังคาดหวังจะเอาตำแหน่งไม่ได้คาดหวังเอาอะไรคาดหวังแค่ว่า ได้ทำได้ประกวดเอ้ยเอาแบบสวยงามเอ้ยครูสั่งให้ทำไงทำตามหน้าที่แหละแล้วก็ได้แล้ววันนั้นก็โชคดีที่ว่ามาได้ อะไรนะ Popular Vote อะไรเงี้ยก็คือเพื่อนๆช่วยกันแล้วก็ happy แค่นั้นไม่ได้คิดอะไรแต่ว่า คือหนูอ่ะเหนื่อยมากๆเพราะว่าเวลาเราประกวดสังเกตว่าเราจะต้องตอนเย็นใช่ไหมคะ หนูก็ประกวดถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นหนูน่าจะประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนมั้งกว่าจะเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ คือมันเหนื่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันดึกด้วยเราก็เลยในความรู้สึกเราโอ๊ยอาบน้ำอาบท่าเสร็จปุ๊บก็ถอดหัวแล้วก็ชุดแล้วก็ไปวางปลายเท้า ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะก็คือมันจะนอนอยู่หนูอยู่บนเตียงใช่ไหมคะหนูก็ไปวางปลายเท้าตามปกติเนี่ยแหละวางเสร็จปุ๊บหนูก็หลับปกติเลยแล้วก็หนูมีความรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ น่าจะ5 ทุ่มเที่ยง น่าจะ ตีหนึ่งตีสองไหมเพราะว่าเรากลับเที่ยงคืนเนาะตีหนึ่งคือมันดึกอ่ะหนูก็ไม่รู้ช่วงไหนแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลากึ่งหลับกึ่งตื่น หนูจำได้แม่นเลยวันนั้นเป็นความรู้สึกที่กลัวที่สุดของที่สุดละเพราะว่ามัน นอนอยู่แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือน มีอะไรสักอย่าง มาจับที่เอวเราก็คือแต่ตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้คิดอะไรมากเราคิดแค่ว่า ไอ้ที่จับที่เอวเนี่ยอาจจะอุ้ยมือเราหรือเปล่าอุ้ยมันเป็นตะคริวไงมันแข็งไปหมดทั้งตัวเลยค่ะมันเป็นตะคริวหนูก็เลยเอ๊ะอะไรจับที่อ๋อมือเราเองนี่นะเราก็คิดว่ามือนอนทับคิดว่ามือเนี่ย
อ่ะ
นอนทับ
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเอ้ยเอามือจับเอ๊ะแต่ทำไมแกะไม่ออกวะเอ้ยมือตัวเองนะแต่ว่าแกะไม่ออกทำไมลักษณะมือเนี่ย
อืม
มันเรียวๆยาวๆอ่ะหนูมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่มือเราแน่ๆเพราะว่าเรารู้สึกเราจับมันมีเหมือนอีกมือนึง อยู่อีกฝั่งนึงนะแต่มันเหมือนมีอะไรสักอย่างจับอะแล้วมันแบบหนูจำได้แม่นว่ามันเรียวๆยาวๆแบบ
อือฮึ เรียวๆยาวๆนี่มือหรือนิ้ว
มันเราจับอย่างนี้เลยเรียวๆยาวๆน่าจะเป็นแบบคือนิ้วหรืออะไรสักอย่างที่มันยาวอยู่อย่างเงี้ยแล้วลักษณะมันไม่ใช่แขนเราอ่ะเรารู้สึกได้อ่ะในความรู้สึกว่าจากที่หนูรู้สึกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะหนูรู้สึกว่ามันตาลุกโพลนอ่ะแบบว่าเหมือนแบบเราอยากตื่นแล้วหนูก็ท่องค่ะ
ค่ะ
ท่องนะโมตัสสะนี่แหละท่องผิดท่องถูกเพราะว่าเวลาที่มันกลัวผีอ่ะ มักจะท่องไม่ค่อยได้ก็ท่องไปท่องมาท่องมาท่องไปคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันรู้สึกคือเหมือนเราเนี่ยยิ่งแกะ ก็ยิ่งรัดยิ่งแกะยิ่งรัดแล้วหนูก็แค่ได้คิดด้วยว่าแบบทำยังไงถึงจะแกะตรงนี้ออกได้เพราะ
แล้วรู้สึกกลัวเหรอ
กลัวเข้าแล้วเด็กอายุ18อ่ะตอนนั้นคือแบบ คือกลัวหนูรู้สึกได้หนูจำจนถึงทุกวันนี้ก็คือกลัวมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ปิดไฟนอนไม่ได้ทุกวันนี้ก็คือไม่สามารถปิดไฟนอนได้หนูกลัวมันกลัวคือถ้าใครไม่เจอกับตัวจะไม่รู้ว่า มันน่ากลัวจริงๆนะ
มันหลอนไปเลย
มันหลอนเพราะว่าเราแกะไม่ออกแล้วเราก็ไม่รู้ทำไงก็ท่องอย่างเงี้ยแล้วทำไงแล้วก็มันเหมือนเป็นช่วงเวลาสักพักหนึ่งนะคะที่มันแน่นขึ้นแล้วสักพักหนูท่องอะไรหนูจำไม่ได้แล้วเขาก็คลายออกไปเอง
ขายออกเอง
คลายออกไปเองไม่รู้แล้วพอทวนหนูรู้ตัวได้ว่าหนูขยับตัวได้คลายได้ วิ่งเลยค่ะหนูนอนอยู่ชั้นล่างแม่คุณพ่อคุณแม่จะนอนชั้นบนหนูก็ขึ้นไปเลยขึ้นไปหาข้างบนเลยแล้วก็ไปนอนขอให้พ่อกับแม่เนี่ยออกตัวตรงกลางนะขอนอนแทรกอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วเขาก็ถามว่าเราเป็นอะไรหนูบอกว่า ไม่เป็นอะไรแต่นอนตัวสั่นอย่างเงี้ยจนเช้าแล้วก็กลัวมากๆกลัวแบบ มันมีความรู้สึกคือคนเรามันกลัว
อืม
คือความกลัวมันคือมันเรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะ ให้อะไรสักอย่างอยู่รอบตัวเราได้
อืม
ต้องมีพ่อคุณพ่อคุณแม่หรือมีใครสักคนนึงอยู่ตรงนี้แล้วไฟก็ต้องเปิดเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าหนูมาเล่าตอนเช้าเพราะหนูเป็นคนที่กลัวผีขึ้นสมอง
อ๋อ
<laughs> ตามพื้นฐานอยู่แล้วก็คือเป็นคนที่กลัวผี
ทุกวันนี้ยังกลัวอยู่
กลัวคือแบบพื้นฐานปกติเพราะว่าเราไปนอนโรงแรมเนี่ย จะชอบโดนหลอกในฝันนะหลอกในฝันไม่รู้เป็นอะไรกับชีวิตโดนตลอด
อืมเหรอ อ๋อ
แต่ว่าไม่เคยมาให้เห็นแบบมีครั้งนั้นแหละที่รู้สึกว่า
รู้สึก
รู้สึกแต่ว่า
สัมผัส
ใช่แต่ว่าคือหนูก็ไม่ได้กล้าหันหลังหันเงี้ยพลิกไปอะหาเขาเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าเราพลิกไปอะ
จะไปเห็นยังไงเขาไม่อยากลุ้น
แล้ว ไม่ได้อยากลุ้นถ้าเกิดสภาพที่หนูพลิกไปแล้วเกิดเจออะไรแต่ตอนนั้นมันก็แข็งด้วยแหละมันก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เราก็เลยรู้สึกว่า อ่ะเราเล่าให้พ่อกับแม่พอตอนเช้ามาหนูก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้มันเหมือนมีอะไรสักอย่างไม่รู้ มันมา จับเราอะเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่มือคนอะ หนูก็เลย คิดถึงที่หนูวางไว้ปลายเท้าก็เลย คือแบบเราจะรู้ได้เองเราก็เลยเอาไปขึ้นไว้ที่หิ้งพระก่อนที่พี่อ่ะเขาจะมาเอาเพราะว่าพี่เขานัด3 วันเดี๋ยวเขาจะมาเอาที่บ้าน
อ่า ครับ
หนูก็เลยไปขึ้นไว้ที่หิ้งพระแล้วพอคืนที่2ที่เรานอนอ่ะ พอเราขึ้นแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่เจอแล้วนะแต่เราก็ต้องนอนเปิดไฟนะเพราะเราปิดไฟไม่ได้แล้ว เพราะความกลัวมันกลัวอย่างนั้นอ่ะ
มันสิงใจเลยนะ อืม
ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่ง
ไม่ในใจ
โดนกอดอ่ะโดยที่รู้ว่าคนที่กอดเนี่ย ลักษณะมือเนี่ย
อืมกลัวมันจะไม่ปล่อย
มันก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะแต่ที่หนูกลัวก็คือ มันเป็นความรู้สึกแบบ
ไม่ใช่มือเราอะมันมาเกาะเราอะเพื่ออะไรอะ
มันใช่เพราะตอนแรกอ่ะเราอ่ะหนูยังมีติดตลกอยู่มือ ตัวเองหรือเปล่าอะไรแล้วพอเรารู้ว่ามันไม่ใช่เพราะคนที่กลัวผีเนี่ยต้องยอมรับว่าคนกลัวผีคือกลัวผีจริงๆหนูไม่จำเป็นต้องเห็นผีนะ
นึกว่าเรา <laughs> ใช่ ใช่
หนูก็กลัวได้
ใช่
แค่ฝันหนูก็กลัวแล้วแล้วมันก็จะเป็นแบบอะไรที่มันติดอยู่ในใจแล้วหนูก็เล่าอย่างเงี้ยพอพี่เขามาเอาชุดก็เล่าให้พี่เขาฟังพี่เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ พี่อ่ะเอาชุดมาให้เช่าตั้งหลายคนไม่เห็นมีใครเจอผีหลอกเลย
อืม
หนูก็บอกว่าหนูไม่ได้เจอผีมายืนหลอก แต่เขามากอดแต่หนูไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือเขาจะบอกว่าสิ่งที่คุณวางอยู่นั่นน่ะ บางทีก็ต้องมาขอแต่ตอนที่หนูเอาไปขึ้นที่พระหนูขอขมานะเพราะแม่บอกว่าไปจุดธูปขอขมาเขาซะเพราะว่า แบบคือเขามีหัวไงคือหนูจำชื่อชุดแม่จริงๆแต่มันเป็นชุดเขมรนะคะ
อ่า
แล้วทีนี้ทั้งหัวทั้งชุดเนี่ยเราไปวางปลายเท้านั่นหมายความว่า เราไม่ได้เคารพเพราะเราไม่รู้ว่าชุดที่เนี้ยเป็นชุดมาจากไหน
อืม
เพราะคนที่ให้เราเช่าเนี่ยก็ไม่ได้บอกความจริงเราทั้งหมดหรอกว่าชุดที่มาเนี่ยมันมาจากไหน
ครับ
แล้วก็เราเอามาใส่เนี่ยเราบางทีเราไปปล่อยปละละเลยเราคิดว่าอุ้ยก็แค่ชุด เอามาประกวดก็วางแล้วก็หลับไปด้วยความที่ของความรู้สึกของเด็กนะหนูก็จำได้จนถึงทุกวันนี้ว่า
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดอะไรสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือว่าอะไรที่เป็นชุดไทยนะตอนนี้นะ หนูก็จะไม่ค่อยกล้าเอาไปวางอะไรที่มันต่ำกว่าตัวเรานอน
อืม
หรืออะไรที่เราลบหลู่ไม่ได้อะบางทีแบบเหมือนความรู้สึกเรามันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเพราะอะไรที่ไม่ได้เจอกับตัวหนูว่าอะไรที่ไม่ได้เจอกับตัว
อืม
จะไม่เข้าใจและไม่รู้หรอกว่า มันฝังใจเราแค่ไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนูฝังใจจนถึงวันนี้หนูก็ยังไม่เลิกกลัวนะ
อืม
หมายถึงว่านอนคนเดียวไม่ได้ ในความรู้สึกเราว่า เราจะเจออีกไหมอะ
ถ้าสมมุติว่าจะบอกว่าที่จะบอกว่า อันที่เจอนั่นนะไม่ใช่ผีเป็นเทวดานี่จะคลายความกลัวลงไหม
หนูก็ไม่แน่ใจเพราะมันฝังมาตั้งอายุ18 ปีที่มัน
อ๋อเหรอ <laughs>
ฝังมานานมากแล้วเราอ่ะก็มีความรู้สึกแบบอาจจะเป็นเพราะเราเชื่อไปตรงแล้วว่าตรงนั้นว่า เป็นเพราะว่าเราไปวางไว้ตรงนั้นหรือเปล่าแล้วก็อาจจะเป็นส่วนที่เราคุยกับพ่อกับแม่ด้วยว่าพ่อกับแม่ก็บอกว่า นั่นแหละ เป็นเพราะว่าเธอเอาไปวางไว้ตรงนั้น เพราะว่าหนูว่าไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขามาบอกเราอะแต่เขาไม่ได้มาร้าย
เออเขาก็รักไงมากอดไง
แล้วหนูก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมากอดนะ <laughs> คือแบบว่าถ้ากอดบางทีแบบ
อ่า
คือเราก็ไม่รู้จุดมุ่งหมายหรืออะไรแต่หนูรู้ว่า ท่องนะโมยังไงก็ไม่ไปนะแต่ว่าคน
<laughs> อ๋อนะโมนะโมนะโมไม่ไปหรอกถ้าจะให้ไปต้องบทนี้อาฏานาฏิยปริตร
โอ้ยณตอนนั้นมันไม่สามารถ
ก็ปกติก็นี่ไปเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็ไปเปิดหนังสือแล้วท่องไว้13บรรทัดเอง
ค่ะ
เอาแล้วตรงนี้ไม่ตอนนี้ไม่เจอเลย
จริงเหรอ
จะไปนอนที่ไหนไม่จริง
อืม
ไปนอนที่ไหนก็ได้ให้ไปนอนในดง ตะเคียนด้วยอ่ะ ไม่เจอไม่มา
มันเป็น บทสวดเหรอคะ
เป็นบทที่ถูกบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วก็อันืนี้คือท้าวจตุมหาราชก็คือท้าวเวสสุวรรณ
อ ม อืม
ท่านเป็นคนแต่ง
อืม
อันนี้เทวดาแต่งคาถาบทนี้ก็คือแต่งเพื่ออะไรเพื่อให้
อ๋อ
พุทธบริษัทที่นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย คืออย่างนี้
อืม
ท่านเนี่ยเป็นยักษ์ใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้บริวารท่านเนี่ยมีทั้งร้ายมีทั้งดีก็เหมือนมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
ก็มีความ มีกิเลสอ่ะง่ายๆมีโลภโกรธหลงเพราะฉะนั้นท่านก็จะ
อืม
สาปเอาไว้ว่า
อืม
ไม่ให้มาทำร้ายมนุษย์แต่ก็ต้องให้ไปอยู่ในบริเวณที่กำหนด
ค่ะ
เช่น ห้วยหนองคลองบึงถ้ำหรือว่าต้นไม้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยให้ไปอยู่จำกัดสถานที่ไม่ให้ออกมาเพ่นพ่าน
อืม อ
เดี๋ยืวจะโดนมนุษย์เดี๋ยวจะมาทำร้ายมนุษย์แต่นี้มันมีคำถามว่าแล้วถ้ามนุษย์เข้าไปล่ะมนุษย์เข้าไปหา
ม
เพราะก็
อืม
ท่านก็อนุญาตให้ทำร้ายได้ เพราะว่า
อืม
ก็แยกให้อยู่แล้วไงแต่นี้ท่านมีวิธีไงท่านฉลาดและเป็นเทวดาท่านก็แต่งคาถาบทนี้ชื่อว่าอาฏานาฏิยปริต
อ
อาตานาเป็นชื่อวิมานของท้าวเวสสุวรรณ
ืม อืม
แต่งไว้13บรรทัด
ค่ะ
แล้วก็ มาตอนเช้าก็มากลางคืน ก็มาบอกกับพระพุทธเจ้า ว่า เนี่ยคาถาบทนี้ผมแต่งเอาง่ายๆพูดแบบชาวบ้านเลยผมแต่งเนี่ยแล้วก็ให้ไปบอกกับพุทธบริษัททั้ง4เพื่อที่จะได้สาธยายจะได้ไม่ได้โดนบริวารของผมมาทำร้าย
อืม อืม ค่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่า ประกาศสิทธิ์
อืม
ประกาศสิทธิ์เพราะนั้นถ้าสวดบทเนี้ยหนึ่ง
ค่ะ
พวกวิญญาณที่มีเจตนาร้ายไม่ดีกับเราเนี่ยหนึ่ง
ค่ะ
ห้ามแตะต้องห้ามเดินตามห้ามสิงสู่สามอย่าง
อ๋อ อืม
ห้ามเดินแม้กระทั่งเดินตามไม่ได้เลย
อืม
เดินตามก็ไม่ได้เพราะว่าท่าน ให้บริวารของท่านเนี่ย ก็คือบริวารยักษ์ของท่านที่เป็นฝ่ายดีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิด41ตน นะก็คือคอยดูแลรักษาอยู่คือพูดง่ายๆว่าถ้ามีพวกเดียวกันเนี่ยพวกจิตไม่ดีคิดจะทำร้ายมนุษย์ปุ๊บเขาจะพวกนี้ประสาทสัมผัสเขาไว
อืม อืม
เทวดาเนี่ยประสาทสัมผัสไวรู้เลยปุ๊บว่าอ๋อนี่มีคิดจะทำร้ายห้ามเดินตามห้ามแตะต้องห้ามสิงสู่
อืม
เดินตามยังไม่ได้เลยถ้าคนสวดบทนี้นะ
อืม
ไม่ได้มันถ้าไม่อยากเจอเราก็ไม่ต้องกลัวด้วยสวดคาถาบทนี้
ค่ะ ค่ะ <laughs> ช่วยได้
<laughs> 13บรรทัด
อืม
ชื่ออาฏานาฏิยปริต13นะ
เดี๋ยวหนูต้องไปหาดูบ้างแล้วเพราะว่า
เพราะ ว่าเขาจะมีแต่งเพิ่มมา รุ่นหลังเขาจะแต่งเพิ่มมา
อืม อืม
เยอะ แต่จริงๆอ่ะเนื้อมีอยู่แค่13บรรทัดเนี่ยก็ขึ้นชื่อด้วยวิปัสสิสะนมัตถุจักขุมันตสะเสรีมโตขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสีผู้มีจักษุผู้มีสิริเนี่ยยกตัวอย่างเป็นต้นเนี่ยถ้าเจอบทเนี้ยก็ท่องไว้แล้วคราวนี้ท่องประจำไว้เลยรับรองไม่โดนแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แนะนำไปแนะนำใครที่เคยโดนแบบคุณอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทางสามแพร่งสี่แพร่งกลับมาบอกเงียบกริบเลย <laughs> สวดคาถาบืทนี้เงียบเลย
อืม อ ม
รับประกันครับ
ค่ะโอ้โหต้องขอบคุณมาก
<laughs> ผมเองผมยังสวดอยู่เลย
<laughs> หนูจะเอาไปใช้มั้งเพราะว่าปกติแล้วอะหนูไป <laughs> นอนนอนที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเจอไม่เคยหนูเนี่ยเป็นคนไม่เคยเจอผีเป็นตัวเป็นตน
อืม
มักจะมาในฝัน
ฝันก็ไม่มา
ค่ะ <laughs> หนูนี่เจอบ่อยมากฝากหมายฝัน
ฝันก็ไม่มา
ฝันไม่รู้มาทำไมกันคือบางแต่ส่วนใหญ่มาในฝันส่วนใหญ่อะ
ไม่มา อืม
มักจะมาขอให้ทำบุญให้
อ๋อ
ส่วนใหญ่เลยแบบมาอย่างเช่นอยากกินข้าวอันนี้อยากกินนี้ไปทำบุญแต่ส่วนใหญ่หนูเจอแบบนี้
โอ้อันนี้น่า จะเป็นพวกน่าจะเป็นเปรตอ่ะ
หนูจะเดินเจอเจอให้ขอตลอดจะไม่ได้เคยเจอแบบให้มาทำร้ายเราไม่เคย
น่าจะเป็นเปรต
อ่าแล้วก็ต้องไปทำบุญทุกครั้งเพราะว่าถ้าเราไม่ทำบุญเรา มันก็จะ
เขาพวกเปรตพวกนี้เขาจะได้รับ อาหารต่อเมื่อเขาได้อนุโมทนาบุญกับที่คุณอุทิศไป
อืม ค่ะ
เป็นประเภทเดียวเลยก็คือจะอิ่มท้องได้เนี่ยต้องอาศัยการอนุโมทนา
อืม
ถ้าอยู่ๆเอาไป จัดของเอาไปวางไว้ให้ไม่มีทางได้กิน
ค่ะ
ต้องได้อนุโมทนาเพราะว่ากรรมของเขาที่เขาไม่ยินดีในการให้ทานคนอื่นอย่างเงี้ยไปเห็นคนอื่นก็ให้ทานเฮ้ยทำบุญเอาหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีจิตอกุศล
อืมอืม
<laughs> พวกนี้เลยตายไปเป็นเปรตด้วยนะฮะ
อื ม
ก็นี่คือเรื่องเล่านะฮะที่เล่ามาที่เจอมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็คือเป็นน่าจะเป็นเรื่องที่เราฝังใจเพราะจนถึงทุกวันนี้หนูก็ยังไม่ลืมอ่ะเพราะว่าน่าจะเป็นอันแรกตัวเขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้เองเพราะที่ผ่านมาเราก็จะฝันบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้เจอมาเป็นตัวเป็นตนเต็มที่ก็แค่
อ่า อ่า อืม
รู้สึกเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่อันนี้คือสัมผัส
อ่า อ่า
เรา
ครับ
มันก็เลย น่าจะเป็นเรื่องที่ฝังใจมากกว่า
อืมไม่ต้องกลัวหรอกครับเขา ของพวกนี้มันเขาไม่มาทำอะไรง่ายๆอย่างนั้นแหละครับนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับกับเรื่องเล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นลาท่านผู้ชมไปก่อนครับและอย่าลืมสวดมนต์แผ่เมตตานะครับเพราะ จะทำให้ท่านตื่นก็เป็นสุขหลับก็เป็นสุขหลับแล้วก็ไม่ฝันร้าย ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ของมีครูไม่ได้มีเพียงคุณค่าในด้านความรู้และฝีมือ แต่หลายครั้งยังแฝงด้วยจิตวิญญาณของครูผู้ถ่ายทอด และความเชื่อที่สืบต่อกันมา บางสิ่งบางอย่างจึงไม่ใช่เพียงของ แต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพ ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องอาถรรพ์หรือไม่ การเคารพของมีครูคือเกราะป้องกันตัว และเป็นการรักษาบุญกุศลที่ครูได้อุตส่าห์ฝากไว้ เพราะเมื่อเราให้เกียรติในสิ่งที่เรียนมา สิ่งนั้นก็จะตอบแทนเราด้วยความราบรื่นและความสำเร็จ แต่ถ้าลบหลู่ก็อย่าประมาทว่าผลจะไม่ย้อนคืนมา สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น